3 ขั้นตอนง่ายๆ เริ่มต้นออนไลน์นะคะ ยุคนี้ทุกคนนะคะ ควรที่จะเรียนรู้การทำออนไลน์ได้แล้วนะคะ และใครหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ครูนูบอกได้เลยนะคะว่ามี 3 ขั้นตอนง่าย ๆนะคะ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เลยค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือคุณต้องเรียนรู้ค่ะ ถ้าวันนี้เราอยากขึ้นมาบนออนไลน์ แต่เราไม่เรียนรู้เลยว่าเอ๊ะเขาทำอะไรยังไงกัน เราก็ไม่สามารถที่จะพาตัวเองก้าวขึ้นมาอยู่หน้าจอหรือว่าขึ้นมาอยู่บนมือถือก็คือโลกออนไลน์นั่นเองค่ะ ฉะนั้นแล้วต้องเรียนรู้เท่านั้นนะคะ และสิ่งที่สองก็คือฝึกฝนค่ะ พอเรารู้แล้วว่าเขาทำอะไรยังไงกันนะคะ เราก็แค่นำมาฝึกฝนกับตัวเองค่ะ ฝึกฝนทำซ้ำๆลองลงมือทำดูนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ฝึกฝนนั้นมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายนะคะ ใครหลาย ๆ คนที่ไม่กล้าที่จะเริ่มมันสักทีนะคะ เรียนรู้อย่างเดียวนะคะ เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ รู้แต่ไม่ได้ฝึกฝนก็ไม่มีทางที่จะเก่ง ไม่มีทางที่จะชำนาญได้เลยค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็คือคุณควรที่จะฝึกฝนและก็ลงมือทำนะคะ สิ่งต่อไปก็คือคุณจะต้องลองทำมันจริงจังค่ะ ถ้าวันนี้เราแค่ฝึกฝนนะคะ ลองทำนะคะ แต่ไม่ได้ทำจริงจังนะคะ การที่เราสำเร็จได้หรือว่าเราจะเก่งออนไลน์นั้น คุณจะต้องลงมือทำอย่างจริงจังค่ะ การลงมือทำอย่างจริงจังนั้น จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนรู้หรือเปล่าว่าคนสำเร็จอ่ะเขาก็ไม่ได้เก่งกว่าเราไปมากหรอกนะคะ แต่รู้หรือเปล่าว่าก่อนที่เขาจะสำเร็จนั้นระหว่างการสร้างตัวนั้นนะคะ เขาแค่ลงมือทำให้เยอะและไม่หยุดยั้งนะคะทำมันต่อไปทำสม่ำเสมอทำต่อเนื่องมากพอยาวนานนะคะ เห็นไหมว่ากว่าที่คนสำเร็จจะเก่งจะเจ๋งจะสุดยอดเหมือนที่เราเห็นทุกวันนี้นะคะ เขาก็ลงมือทำให้มันมากนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณลงมือทำให้มากพอ คุณก็สามารถสำเร็จบนออนไลน์ได้แน่นอนค่ะ ฉะนั้นทั้ง 3 สิ่งนี้นะคะ ครูนูเชื่อว่าเป็นขั้นตอนที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นบนออนไลน์นะคะ สิ่งแรกก็คือคุณจะต้องเรียนรู้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ 2 ฝึกฝนลงมือทำนะคะ อาจจะแค่ทดลองทำมันง่ายนะ เอ๊ะ ฉันก็ทำได้ และหลังจากนั้นสิ่งที่ 3 ก็คือเอาทำอย่างจริงจัง ตัดสินใจสำเร็จไปเลยก็คือทำต่อเนื่องยาวนานทำให้มากพอนะคะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ